ในยามที่ท้อแท้เนี่ย อยากขอใครสักคนหนึ่ง จะคิดถึง ห่วงใย เวลาที่ร้องไห้ ก็อยากจะมีใครสักคนหนึ่งคอยปลอบใจ แค่นี้พอละ กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฝันให้ไฟ ให้ชีวิต ได้มีแรงใจ ให้ดวงใจ ลุกโชนความหวัง ดังหยาดฝน บนฟากฟ้าไกล
เราจะเป็นกำลังใจ และอยู่เคียงข้างคุณตลอดไป ด้วยรักและห่วงใยไทยประกันชีวิต บริษัท คนไทย